สวัสดีครับ กลับมาพบกับเรื่องในครัวครับ ก็ วันนี้นะครับที่บ้านอยากทานข้าวต้มกุ๊ยครับ ก็ ผมว่าเดี๋ยวจะลองทำเองดูดีกว่าครับ จริงๆแล้วส่วนผสมก็ไม่ยากครับ ก็หลักๆเลยนะครับ เตรียมข้าว นะครับ ข้าวเนี่ยผมเตรียมเป็น ข้าวสวยนะครับ แล้วก็ข้าวเหนียวด้วยนะครับ ข้าวเหนียวนี่คือแช่ไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว นะครับ จริงๆก็น่าจะแช่เกิน สองชั่วโมงขึ้นไปก็น่าจะได้แล้วล่ะนะครับ อัตราส่วนนะครับ ก็ผมใช้เป็นหนึ่งต่อสองนะครับ ก็คือข้าวสวยสองนะครับ ข้าวเหนียวหนึ่งส่วน นะครับ ประมาณนี้ นะครับ แล้วก็ ส่วนผสมอื่นๆครับ ก็จะมีใบเตยนะครับ แล้วก็เป็นเกลือ นะครับ ง่ายๆประมาณนี้เลยครับ เดี๋ยวเราไปทำข้าวกันเลยครับ
เราก็จะเอาข้าวสวยนะครับ มา ล้างน้ำนะครับ ก็ซาวข้าวก่อน นะครับ ก็เหมือนตอนหุงข้าวทั่วไปครับ ก็ ล้างข้าวให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เพราะส่วนตัว ข้าวเหนียวอ่ะ อันนี้ผมล้างแล้วก็แช่น้ำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนก็คือเราจะ เตรียมข้าวนะครับ ทั้งข้าวสวยข้าวเหนียวให้ให้พร้อมก่อน นะครับ แล้วจากนั้นก็จะเริ่มต้มตัว ข้าวเหนียวก่อน นะครับ ในส่วนนี้ก็ ล้างครับสักน้ำหนึ่ง นะครับ เราก็จะเตรียมตัวข้าวไว้นะครับ โอเค ข้าวสวยก็พร้อมแล้วครับ เดี๋ยวเริ่มต้นนะครับ ก็มาเตรียมหม้อกันนะครับ อันนี้นะครับ ผมก็จะ ใช้น้ำก่อนสักประมาณลิตรหนึ่งนะครับ ในการต้มข้าวให้สุกก่อนนะครับ จริงๆข้าวต้มกุ๊ยเนี่ย ตัวน้ำเนี่ยครับ มันต้องค่อยๆเติมนะครับ ค่อยๆเติมไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงปริมาณที่เราต้องการนะครับ เพราะว่า บางร้านนี่มันก็จะน้ำเยอะกว่าข้าวด้วยซ้ำไปนะครับ เดี๋ยวเรามาทำกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมก็จะเอาใบเตยใส่เข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ต้มน้ำกับใบเตยก่อน นะครับ จะมันจะทำให้ตัวข้าวมีกลิ่นหอมด้วยนะครับ ตรงใบเตยเนี่ยก็พยายามม้วนนะครับ ม้วนแล้วก็ ตัดใบยาวๆออกนะครับ เพราะว่า ถ้ามันมียาวๆนะครับ ตอนที่ข้าวเราสุกแล้วเนี่ย มันก็จะเข้าไปพันนัวเนียกับข้าวเรานะครับ ก็จะทำให้ตักยาก คนยากนะครับ ระหว่างนี้ก็ใช้เวลาครับ แล้วก็จะต้มให้น้ำมันเดือดก่อนนะครับ ตรงนี้เราก็ไปเตรียมข้าวเหนียวเราเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเบื้องต้นเราจะ จัดการข้าวเหนียวก่อนนะครับ ครับน้ำก็จะเริ่ม มีความร้อนแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะรอให้ตัวน้ำมันเดือดก่อนนะครับ แล้วถึงจะเริ่มใส่ข้าวกัน ตรงนี้ก็ไม่ต้องรีบครับ สังเกตว่าตอนนี้น้ำเราเริ่ม เดือดแล้วนะครับ ดูครับ เดือดปุดๆ เดี๋ยวพอน้ำได้เรื่องแล้วนะครับ เราก็จะ ใส่ข้าวเหนียวเข้าไป ข้าวเหนียวเนี่ยผมก็ใช้เป็นข้าวเหนียวเคี่ยวงูนะครับ ทีนี้พอใส่ตัวข้าวเข้าไปแล้วนะครับ ตรงนี้เราต้อง พยายามคนมันก่อนนะครับ เพราะว่าตัวข้าวเหนียวมัน มีน้ำหนักนะ มันจะ ติดก้นหม้อได้นะครับ ก่อนที่มันจะสุกเนี่ยมันจะ ทำให้เราต้องคนไปเรื่อยๆก่อน ก็คนไปสักพักครับ มันก็จะ เริ่มลอยแล้วนะครับ ตรงนี้ผมก็ใช้ ไฟแรงเลยนะครับ แล้วพอข้าวเหนียวเริ่มลอยแล้วนะครับ ผมจะเริ่มใส่ตัว ข้าวสวยครับ ที่เตรียมไว้ พอใส่ข้าวสวยไปแล้วนะครับ อันนี้เราต้อง หมั่นคนเหมือนกันนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ ติดก้นหม้อได้นะครับ ในส่วนนี้ผมเพิ่มน้ำไปแล้วนะครับ ผมเพิ่มน้ำไปประมาณ ครึ่งลิตรนะครับ ทีนี้ขั้นตอนนี้ครับ เราจะ รอให้ตัวข้าวมัน สุกก่อนนะครับ ตรงนี้ก็คนไปเรื่อยๆครับ ผมจะใส่คนไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าข้าวมันจะเริ่มลอยแล้วนะครับ ทีนี้เราจะเริ่มปรับอุณหภูมิไฟลงนะครับ ก็อาจจะปรับให้มัน ลงอีกสักนิดนึงก่อนนะครับ จนกว่าข้าวเราจะสุก ตรงนี้ก็ ขยันคนนะครับ คนไปเรื่อยๆ ครับสังเกตครับ ตรงนี้ข้าวก็ยังไม่สุกดีนะครับ เราก็จะ ต้มไปเรื่อยๆครับ ในปริมาณน้ำนะครับ ก็ สังเกตว่าผมหยอดเพิ่มมาแล้วนะครับ ก็ ลองดูครับ คือถ้าข้าวมันเริ่ม หนืดๆนะครับ ข้นเกินไปก็จะเติมน้ำเข้าไปครับ แล้วก็ ฝาหม้อนะครับ เอามาปิดไว้ มันจะเป็นการอบข้าวนะครับ พอข้าวมันเริ่มสุกนะครับ สังเกตนะครับ ตรงนี้เป็นความชอบแล้วนะครับ ใครชอบกินข้าวต้มกุ๊ยแบบไหน คือถ้ามันถ้ามันข้นเกินไป เหมือนกับว่ามันน้ำมันน้อยเกินไปนะครับ ก็ พยายามเติมน้ำนะครับ ในสัดส่วนที่ชอบกันนะครับ ตรงนี้ผมก็จะ อบข้าวนะครับ ให้มัน ได้ที่กว่านี้นิดนึงนะครับ สังเกตดูนะแต่ข้าวมันยังมีแบบเป็นเม็ดๆแข็งๆอยู่นะครับ ก็ต้มไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ยังไงก็ พยายามหมั่นคนมันหน่อยนะครับ สังเกตนะผมตั้งหม้อไปสักพักนึงครับ ปิดฝาไว้ครับ จะเริ่มเดือดแล้วข้าวก็จะเริ่ม เข้ารูปนะครับ ข้าวต้มเราเริ่มมาแล้วนะครับ ผมก็เติมน้ำไปอีกนะครับ สังเกตได้จากตัวข้าวนะครับมันก็จะเริ่มไม่ไม่เป็นเม็ดแล้วนะมันเริ่มสุกแล้ว ตรงนี้ก็คนๆไปก่อนนะครับ เดี๋ยวข้าวมันจะติดก้นหม้อนะ เราก็จะทำแบบนี้วนไปครับ คนๆแล้วก็ ปิดฝาอบไว้ นะครับแล้วก็เปิดมาเช็คเรื่อยๆนะครับจน ถ้าเรารู้สึกว่าน้ำมันน้อยไปก็เติมครับแล้วก็คนไปก่อน ครับจน เราได้ข้าวต้มกุ๊ยที่ หน้าตาที่ต้องการแล้วนะครับ ก็จะเสร็จกระบวนการ นะครับหลักการประมาณนี้ แล้วก็พอข้าวต้มมัน ได้ที่แล้วนะครับเราก็เอาเกลือมาโรยใส่หน่อย นะครับตัวเกลือมันก็จะ เป็นการถนอมข้าวเราด้วยนะครับ ไม่ได้ใส่ไว้เพื่อให้มันเค็มนะครับ ทีนี้พอเราทำไปสักพักนึงครับ นี่ ข้าวต้มกุ๊ยเราก็จะออกมาเป็นหน้าตาประมาณนี้ นะครับ บางคนชอบให้น้ำมัน มากๆเลยก็ใส่น้ำเพิ่มมาได้เลยนะครับ แล้วก็ปิดฝาอบไว้ นะครับ ก็จะเสร็จเรียบร้อยครับตัวข้าวต้มกุ๊ยเรานะครับ ครับผมวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ